สวัสดีครับ นี้มีรถ Honda Rebel นะครับ ตัว 250cc เป็นตัวเก่านะครับ ตัวคลาสสิกนะครับ จัดทรงมาหน่อยหน่อยๆนะครับ ไม่เยอะ ลองมาดูแต่ละจุดนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูภาพรวมก่อน คันนี้เป็นรถที่ลูกค้ามาฝากขายนะครับ ก็โดยรวมก็ถือว่าทำมาค่อนข้างเยอะนะครับ ลองดูแต่ละจุดครับ อันนี้จะเด่นมากนะครับตรงแฮนด์ แฮนด์นี่น่าจะสูงประมาณสักเกือบ2 ฟุตนะครับ เท่าที่ดูด้วยสายตานะครับ ไม่ได้วัดนะครับ นี่นะ คือประมาณ2 คืบนะครับ เขาเปลี่ยนจากแฮนด์เดิมที่เป็นแฮนด์หุ่นนะครับ ใส่มาเป็นแฮนด์นิ้ว แฮนด์ตัวนี้ราคาน่าจะมีประมาณ 2,000 ปลายๆนะครับ แฮนด์ทรงเนี้ย เป็นแฮนด์นิ้วนะครับ ไม่ใช่แฮนด์หุ่นนะครับ แปลงใส่นี่นะครับ ปลอกแฮนด์ของพวกฮาร์เลย์นะครับ สวิตช์ซ้ายขวาก็ใส่เป็นแบบของฮาร์เลย์นะครับ แต่มันไม่ใช่ของแท้นะครับ นี่บอก งานก๊อปเกรด A นะครับของฮาร์เลย์แต่ไม่ใช่ของแท้ ปั๊มเบรกก็ของแบบของ street อะประมาณเนี้ยมันเป็นงานก๊อปแต่ใช้ได้ดีนะครับ ใช้ได้ดีถึงจะเป็นก๊อปนี่ก็ใช้ได้ดีนะครับ เพราะผมก็เคยใช้มาก่อนเหมือนกันนี่นะครับสวิตช์ซ้ายขวานะครับปลอกแฮนด์นะครับ สวยนะครับ กระจกเป็นแบบใบมีดโกนนะครับ ใบมีดโกนหรือใบมีดนี่แหละเรียกไม่ถูก ประมาณนี้นะครับ ชุดบนนี่แปลงเยอะนะครับ ส่วนไม้น่าจะเดิม ไม้นี่น่าจะเดิม ถ้าผมจำไม่ผิด สายคลัตช์สายคันเร่งทำใหม่นะครับ คันนี้ลูกค้าเขาใช้ประจำนะครับ เขาซื้อมาเพื่อใช้เองนะครับ แต่ที่ขายเนี่ยก็เพราะว่าเขาทำธุรกิจหลายอย่างนะครับ เอาเงินไปหมุนหน่อย อันนี้เขาจริงๆเขาไม่ได้เดือดร้อนเรื่องเงินนะครับ แต่ช่วงนี้มีงานที่ต้องใช้นะครับ ก็เลยจำเป็นต้องขายนะครับ ครับ เปลี่ยนพวกไฟหน้าไฟเลี้ยวอะไรพวกนี้มานะครับ บังโคลนนี่น่าจะเดิม น่าจะไม่เดิมนะ ผมก็จำไม่ได้ไม่เดิมหรอก ล้อหน้าเป็น 19 ของเดิมนี่นะถ้าจำไม่ผิดเป็น 18 นะครับ ล้อหน้าอันนี้เขาใส่เป็นขอบ 19 ไว้นะครับ ก็เก็บรายละเอียดค่อนข้างเยอะนะครับ เท่าที่ผมดูนะครับ ขนาดน็อตนี่ก็ใส่น็อตแต่งนะครับ อย่างเงี้ยตัวหนึ่งก็15 บาท 20 บาทอะไรเงี้ยนะครับผมก็ไม่รู้ราคานะครับ ถ้ายิ่งราคา ตัวน็อต แบบใหญ่ๆอย่างเงี้ยยิ่งแพงนะครับ25 บาท 30 บาทต่อตัวอะไรอย่างงี้นะครับ แพงนะครับ เขาเน้นนะครับ เพราะเขาใช้เองไง สีเฟรมเป็นแบบ เขาบอกว่าเขาทำเป็นสีเทาเฟอร์รารี่นะครับ ไม่ใช่สีรองพื้นนะ <laughs> เป็นสีเทานะ สีเทาเฟอร์รารี่ความชอบส่วนตัวเขานะครับ สีเขียวก็เป็นสีเขียวประกายนะครับ เมทัลลิก ผมเรียก เขียวขี้เป็ดหรือเปล่าไม่แน่ใจ ผมเรียกไม่ถูกนะครับ นี่ครับน็อตเห็นไหมครับน็อตแต่ละตัวแพงนะครับ น็อตเครื่องก็เหมือนกันนะครับ ฝาเครื่องเขาเปลี่ยนทุกตัวนะครับ แค่ค่าน็อตนี้ก็เป็นพันแล้วนะครับทั้งคันนี่ นะครับ ฝาเครื่องเขาบอกว่าทำ powder coat มาแล้วนะครับ ฝาวาล์ว นี่นะครับ คาบูรู้สึกว่านี่น่าจะคาบูเดิมนะ ผมไม่ค่อยชำนาญรุ่นนี้เท่าไหร่ ฝาครอบเดิม เบาะหุ้มใหม่ คันนี้บิ้วใหม่ทั้งคันนะครับ นี่ครับดูครับน็อตแต่ละตัวนะครับอุ้ยแพงนะพวกนี้นี่ แพงมาก ชิ้นยิ่งใหญ่ยิ่งแพง น็อตเป็นพันอยู่แล้วคันนี้ แล้วก็มีชุบโครเมียมนะครับพวกนี้ เบรก คันนี้เป็นท่อคู่นะครับ2สูบนะครับ น่าจะ powder coat มา อันนี้คือพวก มันเป็นละอองที่ออกมาจากดอกไม้นะครับ แล้วปลิวมันติดรถนะครับ ไม่ใช่ฝุ่นนะครับ ที่เห็นเยอะๆนี่ ไม่มีอะไรนะครับ ยางก็ โอเคอยู่นะ เขาเพิ่งล้างมาให้แล้วก็เอามาฝากจอดขายนะครับ ลืมดูยางหน้า ยางหน้าหลังสวยนะครับ นี่ ก็โดยรวมดีนะครับ เพราะว่าบิวมาใหม่แล้ว นี่มีหุ้มนะครับ มีแปะสติ๊กเกอร์หุ้มอย่างนี้นะครับ ค่อนข้างจะใส่ใจรายละเอียดนะครับทำมาเยอะ น็อตสวยทุกตัวเลย ขนาดผมทำแต่งเองผมยังไม่กล้าใช้น็อตอย่างนี้เลย ดูโซ่บ้าง โซ่ก็โอเคอยู่นะดีอยู่เพราะว่า ยังไม่ได้ตั้งออกมาเยอะนะครับ น่าจะเปลี่ยนได้ไม่นาน พักเท้าก็โอเค ฝาเครื่องฝั่งนี้มีรอยน้ำมัน ออกจากก๊อกมานะครับไม่ได้เก็บไม่ได้พ่นเก็บไว้ให้นะครับ ไม่มีอะไรนะครับ สายหัวเทียนเห็นไหมครับใหม่เลย เขาใช้เองจริงๆเน้นใช้เอง โอ้ฝานี่ยังเป็นฝาแต่งเลยอะ โอเคนะครับ ขายได้ไปคุ้มนะครับคันนี้ 58,000 บาทนะครับ ต่อรองได้นิดหน่อยภาษี หมดอายุ 30 พฤศจิกายนนะครับ ไฟท้ายเป็นของแฟนทอม ลองฟังเสียงดู ตัดง่ายนะครับ เครื่องก็เงียบดีนะครับ ดับเฉยเลยน้ำมันหมดแน่เลย น้ำมันไม่ค่อยเยอะ โอเคนะครับไฟเลี้ยวก็ตรงนี้นะครับไฟเลี้ยวแบ่งซ้ายขวานะครับตรงนี้ ด้านนี้ก็ตรงนี้เลยไฟเลี้ยวเป็นแบบฮาร์เลย์จะเป็นอย่างนี้นะครับ ไฟแฟลร์ตรงนี้ โอเคเครื่องดีนะครับ เพิ่งล้างอัดฉีดมาชื้นหน่อยนึง เดี๋ยวเช็คให้นะครับไฟเลี้ยว ตอนเข้ามาเขาก็ทำให้ดูอยู่นะติดอยู่นะ โอเคเดี๋ยวผมเช็คให้ทีนะครับไฟเลี้ยวไม่มีอะไรเพราะว่าเขาเพิ่งไปล้างอัดฉีดมา โอเค สนใจก็มาดูรถได้ที่ปากซอยนนทบุรี 50 นะครับถนนสนามบินน้ำ โทรมาก่อนได้นะครับ 0865369632 นะครับ ราคานี้ 58,000 บาทนะครับรถบิวมาแล้ว ดีกว่าซื้อเดิมๆ 2-3 หมื่น มานั่งทำเครื่องมานั่งบิวเองก็ 60,000 อัพอยู่แล้วนะครับ